ดูดวงชาวราศีสิงห์นะคะ ในเดือนมิถุนายน หกแปด นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องงาน
เสียงลูกค้าไม่ชัด เสียงเราเบาเกินไป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป วี ที Headset ชุดหูฟังสำหรับ Contact Center โดยเฉพาะ ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนรอบข้างลูกค้าได้ยินคุณอย่างชัดเจน ดีไซน์สวยน้ำหนักเบา สวมใส่สบายตลอดทั้งวัน คุณภาพเสียงคมชัดระดับ เอช ดี รองรับการใช้งานทุกแพลตฟอร์ม ใช้ได้กับโทรศัพท์ ไอ พี Softphone Microsoft Teams Zoom และสมาร์ทโฟนทุกยี่ห้อ ทนทานคุ้มค่า อายุการใช้งานยาวนานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เหมาะสำหรับงาน Contact Center ฝ่ายขาย งานออนไลน์ และทุกกิจกรรมที่ต้องการการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของคุณในวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วย วี ที Headset เสียงคมชัดรองรับทุกการสื่อสาร สอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีโคคอมช็อป ดอท เน็ต โทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า หก สาม หก สี่
เรื่องงานในเดือนนี้นะคะ ดูแล้วจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนในเรื่องงานอยู่บ้างนะคะ อาจจะมีเรื่องของการมอบหมายงานหรือได้รับคำสั่งให้ทำงานอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของงาน อะไรสักอย่างที่ทำงานนะคะ ท่านที่มองหางานใหม่อยู่นะคะ อาจารย์อยากให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่างานที่เราสมัครทิ้งไว้เนี่ย เป็นยังไงนะคะ พิจารณาเลือกดีๆนะคะ อาจจะยังไม่ได้ ดีเท่าที่เราคาดหวังไว้นะคะ ดูเรื่องเงิน เรื่องเงินเดือนนี้นะคะ อยากจะเตือนนิดนึงก็คือเรื่องของรายจ่ายที่เราอาจจะตามใจตัวเองมากสักหน่อยนะคะ เรื่องการสั่งสินค้าออนไลน์ทั้งหลายนะคะ เรื่องของการที่ตามใจตัวเองอะไรก็ตามที่ทำให้การเงินเนี่ยค่อนข้างรั่วไหลไปในสิ่งที่ มันอาจจะไม่ได้จำเป็นมากๆในชีวิตนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านวางแผนใช้ได้นะคะ แต่ว่าก็ให้พอเหมาะพอควรด้วยดูรายรับของเราด้วยนะคะ ต่อมาเรื่องของความรัก เรื่องความรักเดือนนี้นะคะ มีเรื่องของ ความ วุ่นวายนิดหน่อยนะคะ เรื่องของการที่ เรียกว่าอยากจะปรับความเข้าใจกันนะคะ เรื่องของอารมณ์ที่ ที่บางทีก็ขึ้นขึ้นลงลงกันทั้งคู่นะคะ บางทีก็รู้สึกว่าต่างคนต่างอยู่ในหน้าจอของแต่ละฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย เดือนนี้ก็ไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่นะคะ
หากคุณกำลังมองหาระบบโทรศัพท์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณดังนี้ ลดค่าโทรศัพท์ บันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย เพิ่มหรือลดคู่สายภายนอกและภายในได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อเบอร์ ศูนย์สอง และเบอร์โทรศัพท์มือถือ EcoCall คือโซลูชันระบบโทรศัพท์อัจฉริยะสำหรับธุรกิจที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมขาย การบริการลูกค้าและลดค่าใช้จ่ายในองค์กร เริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งพัน บาท ก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวล้ำกว่าใคร ปรึกษาฟรีโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า แปด เก้า แปด แปด EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์